ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธาน สานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี สมเด็จย่าของปวงชนชาวไทย ทรงมีวิธีการเลี้ยงดูลูกที่มีทั้งความปราดเปรื่อง หลักแหลม และเป้าหมายชัดเจน พระองค์ทรงเขียนถึงสมเด็จพระพันวัสสาอัยยิกาเจ้าไว้ว่า ลูกของหม่อมฉัน หม่อมฉันรักอย่างดวงใจ และหม่อมฉันมีความตั้งใจอยู่เสมอ ที่นำให้ลูกไปในทางที่ถูกที่ดีสำหรับจะได้เป็นประโยชน์แก่ตัวเอง ญาติ และบ้านเมือง ตัวของหม่อมฉันเองทำประโยชน์อะไรให้บ้านเมืองไม่ได้มาก แต่ถ้าได้ช่วยลูกๆ ให้ได้รับการอบรมและเล่าเรียนในสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่บ้านเมืองได้แล้ว หม่อมฉันก็จะรู้สึกอิ่มใจเหมือนกัน สมเด็จย่า แบบอย่างของในหลวง สมเด็จย่าทรงเริ่มจากการเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูก เป็นต้นแบบในการมีวินัย การรักการค้นคว้าศึกษาหาความรู้ ประพฤติตัวที่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรม ทรงอบรมพระโอรสและพระธิดาให้เป็น 1. ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น สมเด็จย่าทรงสอนให้ในหลวงรู้จักการใช้แผนที่ รู้จักภูมิประเทศของประเทศไทย โดยโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้โรงเรียนเพาะช่างทำแผนที่ประเทศไทยเป็นรูปตัวต่อ เลื่อยเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมเล็กๆ เพื่อให้ทรงเล่นเป็นจิ๊กซอว์ ทุกครั้งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เสด็จไปยังสถานที่ใด จะทรงมีสิ่งของประจำพระองค์3อย่างคือ แผนที่ กล้องถ่ายรูป และดินสอที่มียางลบ เวลาทรงงานจะใช้ยางลบเสมอ เมื่อทรงพบเห็นอะไร ก็จะทรงขีดเขียนลงบนแผนที่ 2. ประหยัด อดออม ไม่ฟุ่มเฟือย สมเด็จย่าทรงสอนพระโอรส พระธิดา ให้รู้จักใช้เงิน โดยจะจัดให้มีเงินค่าขนม สัปดาห์ละครั้ง ตามอายุและก็ได้ไม่มากนัก แต่ถ้าจะซื้อหนังสือหรือของเล่น ท่านบอกว่าถึงวันเกิดจะซื้อให้ จะไม่ซื้อให้พร่ำเพรื่อ ของขวัญที่จะได้ คือวันคล้ายวันประสูติ ถ้าอยากได้ของนอกจากนั้นต้องเก็บเงินเพื่อซื้อเอง หรือทรงได้รับอนุญาตให้หุ้นกันเพื่อซื้อมาได้ เมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระเยาว์ พระองค์อยากได้จักรยาน จึงทูลขอกับแม่ สมเด็จย่าก็ตอบว่า ลูกอยากได้จักรยาน ลูกก็ต้องเก็บค่าขนมไว้สิ หยอดกระป๋องวันละเหรียญได้มาก ค่อยเอาไปซื้อจักรยาน พอถึงวันปีใหม่ สมเด็จย่าก็บอกว่า ปีใหม่แล้ว เราไปซื้อจักรยานกัน แคะกระป๋อง ดูสิว่ามีเงินเท่าไหร่ เสร็จแล้วสมเด็จย่าก็แถมให้ ส่วนที่แถมน่ะ มากกว่าเงินที่มีในกระป๋องอีก สมเด็จย่าทรงมีเมตตาให้เงินลูก สอนให้ลูกๆทุกคนรู้จักคุณค่าของเงิน อยากได้อะไรต้องเริ่มจากตัวเรา ซึ่งคำสอนต่างๆนั้นได้ติดตัวในหลวงมาจนถึงทุกวันนี้ 3. การให้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงได้รับการอบรมให้รู้จักการให้ โดยสมเด็จย่าจะทรงตั้งกระปุกออมสินเรียกว่ากระป๋องคนจนเอาไว้ หากทรงนำเงินไปทำกิจกรรมแล้วมีกำไร จะต้องถูกเก็บภาษี หยอดใส่ในกระปุก 10% ทุกสิ้นเดือนจะเรียกประชุมเพื่อถามว่าจะเอาเงินในกระป๋องนี้ไปทำอะไร เช่น มอบให้โรงเรียนคนตาบอด มอบให้เด็กกำพร้า หรือทำกิจกรรมเพื่อคนยากจน และเน้นในเรื่อง ต้องเสวยให้หมดจาน ห้ามทิ้งอาหาร และการตรงต่อเวลา ด้วยเหตุนี้ จากการอบรมเลี้ยงดูของสมเด็จย่าที่เป็นแบบอย่างที่ดีของในหลวงรัชกาลที่ 9 ทำให้พระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทย และทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงพระปรีชาสามารถทุกด้าน เนื่องจากทรงมีต้นแบบที่มีสายพระเนตรอันยาวไกล และเห็นแก่ประโยชน์บ้านเมืองเป็นที่ตั้ง นึกถึงประโยชน์ของประชาชนมากกว่าความสุขของพระองค์ พยาบาลของพระราชา ความภาคภูมิใจของพยาบาลทุกคน คือเรื่องราวที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงมีพระกระแสรับสั่งเมื่อหมอคนหนึ่งเกิดความสงสัยว่าทำไมในหลวงจึงส่งให้พยาบาลทำให้พระองค์ท่านทุกอย่าง ไม่ว่าจะจัดพระโอสถเม็ด พระโอสถฉีด ทำไมไม่ให้หมอทำ ในหลวง ท่านก็ทรงตอบว่า เพราะเป็นหน้าที่ของพยาบาล แล้วหมอจึงได้ถามพระองค์ต่อว่า ทำไมพระองค์จึงทรงไว้วางพระทัยกับพยาบาลนัก พระองค์จึงมีพระกระแสว่า เพราะพยาบาลเป็นคนเลี้ยงเรามา
เหมือนดังสายลมชุ่มชื้นช่วยบรรเทาความรุ่มร้อน ทุกเท่าไรก็ทอดถอนคลายไป เยือกเย็นดังละอองฝน ร่างพรมบนถิ่นดินแล้ง ลาเท่าไรก็กลับมีแรงขึ้นใหม่ พื้นป่าภูผาและต้นไม้ ทุกแห่งไกลหรือไกลร่มเย็น ด้วยความรักที่เสียสละเรื่อยมา ด้วยน้ำพระทัยแม่ฟ้า ที่ล้ำค่าและยิ่งใหญ่ พร้อมทุ่มเทด้วยความเมตตาไม่ว่ายาวนานแค่ไหน ด้วยหัวใจ ด้วยความรัก ไม่ต้องการสิ่งอื่นใด หวังแค่เพียงจะได้เห็น ปวงประชามีรอยยิ้มชื่นใจ รักโดยไม่มีเงื่อนไข ให้โดยไม่มีข้อแม้ ท่านทำไปด้วยความรักแท้ จริงใจ ทุกแห่งทั่วพื้นดินถิ่นไทย ฟื้นกลับสดใสและร่มเย็น ด้วยความรักที่เสียสละเรื่อยมา ด้วยน้ำพระทัยแม่ฟ้า ที่ล้ำค่าและยิ่งใหญ่ พร้อมทุ่มเทด้วยความเมตตา ไม่ว่ายาวนานแค่ไหน ด้วยหัวใจ ด้วยความรัก ที่เสียสละเรื่อยมา ด้วยน้ำพระทัยแม่ฟ้า ที่ล้ำค่าและยิ่งใหญ่ พร้อมทุ่มเทด้วยความเมตตา ไม่ว่ายาวนานแค่ไหน ด้วยหัวใจ ด้วยความรัก ด้วยความรัก